ไม่มีใครเกิด ไม่มีใครตาย ภายในวงเล็บ ปรัสนี มีผู้กล่าวว่า ท่านอาจารย์สอนว่า ไม่มีใครเกิด ไม่มีใครตายนั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิ ดังนี้ ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรครับ ภายในวงเล็บ ท่านพุทธทาส เฮ้ย เล่นไม่ซื่อ เล่นสกปรกแล้ว เราไม่ได้ว่าเว้ย พระพุทธเจ้าว่านะ พระพุทธเจ้าท่านว่านะ อย่าไปพูดว่าตายแล้วเกิด หรือตายแล้วไม่เกิด มันไม่มีใครเกิด มันมีแต่สังขารการปรุงแต่งตามกฎของธรรมชาติ ทีนี้เขาไปสมมุติให้เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตาย เป็นเกิด มันเป็นกิริยาปรุงแต่ง เปลี่ยนแปลงของสังขาร ธาตุ ขันธ์ อะไรนี้ ไปตามกฎของธรรมชาติ เป็นอย่างนั้นๆ แล้วชาวบ้านนั้นก่อนพระพุทธเจ้าเสียอีก เขาไปสมมุติว่า กิริยาอย่างนี้เรียกว่าเกิด กิริยาอย่างนี้เรียกว่าตาย ทีนี้เขามีความยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน มีตัวมีตนมาก่อนแล้ว ก็เรียกว่าตนมันเกิด ตนมันตาย เป็นความเกิด ความตายของตน ทีนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้แล้วก็สอนว่า นั้นมันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติล้วนๆ สัทธัมมาปวัตตันติ ธรรมชาติล้วนๆเท่านั้นมันเป็นไป ไอ้ธรรมชาติล้วนๆนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล มันเป็นไป คือมันเปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจของกฎอิทัปปัจจยตา เป็นต้น ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล แล้วมันก็ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเกิด รู้พุทธศาสนาอย่างเด็กๆ ก็จะรู้ว่ามีคนตาย มีคนเกิด ถ้ารู้พุทธศาสนาอย่างเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้ว ก็จะเห็นตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า มันไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา มันก็ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเกิด มีแต่กิริยาแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังขารที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดก็ไม่ใช่คนนะ เป็นสังขารที่กำลังดำรงอยู่ตามเหตุตามปัจจัย ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่คน มันอยู่อย่างอาการที่ว่ามันปรุงแต่งกันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ จึงนั่งอยู่อย่างนี้ ถ้ามันจะปรุงแต่งในลักษณะที่ตาย มันก็เป็นการปรุงแต่งอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่มีคนอยู่ที่นี่ หรือมีคนตาย หรือมีคนเกิด นี่คือหลักของพระพุทธศาสนาไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ การที่บอกว่ามีแต่สังขาร ไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา จึงถือว่าไม่มีใครเกิด ไม่มีใครตาย นั่นนะ ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ นั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิ พุทธทาสภิกขุ ที่มาจากหนังสือดอกโมก ฉบับพิเศษ พุทธทาสวจนา พิมพ์ครั้งแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า